ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรอะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวรีเทราปัญจะอิเมชาตานาราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชรันตา สีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตาวาตปิตาทสัญชาตา พาหิราชัตตุปัตตวา อเสสาวิเนยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสทา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเล สัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโครัสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมภิยุจฉิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมะขมทัตทยัคขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริง คะชะวะรัง อติมัตตะภูตัง ทาวะคิจักกะมะสะนีวะสุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตติขัคคะมะติยุต ขมติหัตถสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิภิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียา จินจายาทุตถวัจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิคานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาทายโย วาทโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขัง สุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนาขตังสุมังคลังสุภาปาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังธัมมจาริสุ ปะทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปณิธิเตปะทักขิณาปะทักขิณานิกัตวาลภันตัตเถ ปะทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิ ธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิตา ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายาสัตตานังสมิทธิงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชัง รักขันตุสัพพทา